ยังอยู่เลย เห็นไหมคะ ต้นโตเร็วมากเลยหนึ่งอาทิตย์หนึ่ง
สวัสดีค่ะ ก้อยจาก Koy Garden ค่ะ คลิปนี้จะมาแชร์วิธีการปลูกคะน้าไดโนเสาร์หรือคะน้าเคล ผักจากต่างประเทศที่นิยมปลูก ประดับสวน ประดับบ้านและรับประทานได้มีประโยชน์เยอะค่ะ เคลหรือคะน้าเคลเป็นพืชตระกูลเดียวกันกับคะน้ากะหล่ำปี บรอกโคลีกะหล่ำดอก ซึ่งมีอายุประมาณ หนึ่งถึงสอง ปี ใบจะไม่ห่อหัวค่ะ มีหลายสายพันธุ์ ใบมีหลายแบบ มีสองสี คือสีม่วงกับสีเขียว ในคลิปนี้จะนำเสนอเป็นการปลูกเคลไดโนเสาร์นะคะ คะน้าเคลจะชอบดินร่วนปนทราย ดินระบายน้ำได้ดี ชอบแดด แดดครึ่งวันถึงแดดเต็มวันค่ะ ปลูกได้ตลอดปี แต่ช่วงประมาณเดือนสิบถึงเดือนสอง จะมีต้นสวยและสมบูรณ์ที่สุดค่ะ ส่วนวิธีการปลูกนะคะ ก็จะมีขั้นตอนดังนี้ค่ะ ขั้นที่หนึ่ง การเตรียมแปลง เตรียมดิน เคลจะสามารถปลูกได้แบบกระถางแล้วก็แบบแปลงค่ะ โดยดินก็จะต้องเตรียมโดยการพรวนแล้วก็ตากแดดไว้เจ็ดวัน ใส่ปุ๋ย ใส่ปูนขาว ทิ้งไว้อีกเจ็ดวันจึงจะเริ่มปลูก ปูนขาวก็จะมีอยู่สองชนิดนะคะ จะเป็นแบบผสมแล้วใช้ได้ทันที แล้วก็แบบที่ผสมแล้วต้องทิ้งไว้เจ็ดวันจึงจะสามารถปลูกผักได้ค่ะ วิธีผสมปุ๋ย วิธีเตรียมดิน มะมาก้อยมีคลิปแยกนะคะ แบบอธิบายละเอียดเลยจะอยู่ด้านล่างใต้คลิปค่ะ วิธีที่สอง ขั้นที่สองก็คือการเพาะเมล็ด การเพาะเมล็ดนะคะ เราสามารถเพาะได้ทั้งสองแบบค่ะ ก็คือเพาะในภาชนะหรือว่าถาดหลุม ให้เป็นต้นกล้าก่อนแล้วจึงเอามาแยกปลูกนะคะ หรือว่าจะเพาะโดยตรงโดยการหยอดเมล็ดโดยตรงได้ในแปลงผักที่เราเตรียมแล้วนะคะ แบบไหนก็ได้ค่ะ แต่ในคลิปนะคะ มะมาก็จะแนะนำวิธีการเพาะต้นกล้าก่อนแล้วนำมาไว้ที่แปลงค่ะ ต้นกล้าก็จะโตเร็วแล้วก็แข็งแรง เป็นการเลือกต้นพันธุ์ที่แข็งแรงที่สุดมาปลูกค่ะ ขั้นที่สาม การดูแล การดูแลต้นคะน้าเคลนะคะ มีขั้นตอนและเทคนิคดีๆหลายอย่างเลยค่ะ
ก้อยก็มาอัปเดตคะน้าไดโนเสาร์นะคะ ไดโนโซเครุนะคะ เครุ ก้อยก็มาอัปเดตว่าตอนนี้เขาก็มียอดจริงใบจริงนะเนี่ยค่ะ เห็นไหม มันๆเลยนะคะ ขึ้นมาใหม่แล้วนะ แล้วก็ต้นเขาก็สูงได้ประมาณหนึ่งคืบค่ะ เนี่ยค่ะ ปลูกจากเมล็ดนะคะ ที่เพาะเองนะคะนี่ แล้วก็ใบของเขาเริ่มเขียว เริ่ม เริ่มมีความเขียวเข้มนะคะ เริ่มเข้มแล้วนะ เดี๋ยวก้อยก็จะให้ปุ๋ยนะคะ ให้ปุ๋ย เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆค่ะ เป็นยังไงบ้าง ส่วนข้างๆกันเป็นแรดิชนะคะ แรดิชก็ปลูกไว้เป็นการเพิ่มผลผลิตนะ อันนี้จะเก็บเกี่ยวได้หนึ่งเดือนนะคะ หนึ่งเดือนก็ถอนได้แล้วนะคะ ก็เลยปลูกปลูกแบบนี้ค่ะ แล้วก็กินเร็วนะ เดี๋ยวก้อยก็จะถอนทั้งรากทั้งหัวไปเลย เดี๋ยวอันนี้หนึ่งเดือนก็จะหายไปนะคะนี่อัน
เทคนิคดูแลนะคะ หลังจากที่อายุหนึ่งอาทิตย์ หลังจากเราลงดินแล้ว เราก็จะเริ่มให้ปุ๋ยเพิ่มค่ะ ปุ๋ยจะเป็นปุ๋ยคอก ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยมูลสัตว์ ปุ๋ยหมักเองก็ได้ที่เรามีนะคะ โรยรอบๆโคนต้น แล้วก็พรวนดินค่ะ ถอนหญ้าออก ช่วงนี้ต้นคะน้าไดโนเสาร์หรือว่าเคลนะคะ ก็จะมีแมลงเยอะ เราก็จะดูแลโดยการฉีดน้ำส้มควันไม้หรือว่าสารไล่แมลงอื่นๆ สัก สองถึงสาม สูตรสลับกันค่ะ เพื่อไล่แมลงค่ะ
ก็จะมีพวกเพลี้ยแล้วก็หนอนมารบกวนผักเราค่ะ ก้อยก็จะทำการฉีดน้ำส้มควันไม้นะ ก้อยผสมมาแล้วค่ะ น้ำส้มควันไม้กับน้ำนะคะ แล้วก็ใส่น้ำยาล้างจานไปจึ๊ดนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวจะใส่สเปรย์แล้วก็ฉีดต้นไม้ค่ะ เพื่อนๆบางคนมีคำถามมาถามก้อยนะคะ บางคนผสมน้ำยาไล่แมลงกำจัดแมลง แล้วก็ผสมเข้มข้นเกินไปทำให้ผักตายนะคะ หรือว่าเหี่ยวหรือว่าใบไหม้ สาเหตุที่เป็นอย่างนั้นนะคะ เพราะว่าเพื่อนๆผสมเข้มข้นเกินอัตราค่ะ แล้วก็ถึงจะผสมตรงตามสูตรแล้วเพื่อนๆก็ต้องดูอากาศด้วยนะคะ ดูแดด ดูความร้อนนะคะ มีผลทำให้ผักนั้นใบไหม้นะคะ หรืออาจจะตายได้ เทคนิคในการทำนะคะ หรือว่าการดูก็จะมีเทคนิคง่ายๆค่ะ ก็คือวันที่มีแดดนะคะ แดดแรงแดดจัดแบบนี้นะคะ เพื่อนๆควรจะผสมน้ำยาไล่แมลง น้ำยาต่างๆนะคะ ในอัตราส่วนที่เจือจางกว่าสูตรปกติ เพราะว่าถ้าแดดจัดทำให้การดูดซึมของต้นไม้นะคะ มันจะเข้มข้นมากค่ะ เข้มข้นมาก เขาจะดูดซึมดีมาก กลับกันนะคะ กลับกัน ถ้าวันที่ครึ้มฟ้าครึ้มฝน มีเมฆมาก ให้เพื่อนๆผสมน้ำยาหรือว่าสูตรต่างๆ เข้มข้นกว่าสูตรเดิมค่ะ หรือว่าเท่ากับสูตรเดิม เพราะว่าผักนะคะ ที่เราจะทำการดูแลเนี่ย ถ้าครึ้มฟ้าครึ้มฝน เขาจะดูดซึมได้ไม่ค่อยดีค่ะ เราก็เลยต้องใช้สูตรเข้มข้นมากขึ้นมานิดนึง หรือว่าเท่ากับสูตรเดิม ก็มาอัปเดต ไดโนเสาร์เคลนะคะ หรือว่าคะน้าไดโนเสาร์ ตอนนี้ต้นก็ประมาณฝ่ามือแล้วนะคะ แล้วก็มีหนอนด้วย เดี๋ยวก็จะกำจัดหนอน นี่ หนอนพวกนี้นะคะ มันจะมาจากมากับผีเสื้อค่ะ มันจะชอบพวกกระหล่ำบรอกโคลีคะน้า แล้วก็คะน้าไดโนเสาร์เนี่ยค่ะ ต้องมาหาเรื่อยๆนะ มาหาเปิดดู พอเราใส่ปุ๋ยไปแล้วค่ะ เพื่อนจะสังเกตว่าต้นมันจะขยายใหญ่มาก แล้วก็วิธีการดูแลขั้นตอนต่อไปก็จะดูแลที่โคนนะ โคนมันมีผักสลัดอยู่ พอดีว่าก็ย้ายต้นกล้าแล้วผักสลัดมันติดมาด้วยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวก้อยก็ต้องมามาถอนแยกออกนะ ห้ามให้มีแบบว่า อะไรมาอยู่ที่โคนนะ เพราะว่ามันเป็นแหล่งสะสมของพวกแมลง ศัตรูพืช เดี๋ยวทีหลังก็จะมาเคลียร์โคนนะคะ เอาสลัดแยกไปปลูกนะ แล้วก็ทำการพรวนดินให้เราด้วย เนี่ยค่ะ คะน้าเคลที่ก้อยทำไว้นะ ก้อยก็จะเนี่ยค่ะ ถอนหญ้าออกนะคะ นี่เห็นไหม เพิ่งถอนก็ยังมีมาใหม่ ถอนหญ้าออก แบบนี้ เสร็จแล้วก้อยก็เอาใบออกสองใบข้างล่าง หนึ่ง สอง เห็นไหมคะ แล้วก็ทำการ เอาดินมาคูนที่โคนให้เขาสูง เวลาที่เจอลมมันก็จะไม่พัดนะ ไม่กระทบกระเทือน เมื่อต้นมันก็จะติดดีรากมันก็จะเดินดีค่ะเพื่อนๆนี่
ขั้นที่สี่ การเก็บเกี่ยว สามารถเก็บเกี่ยวได้ตั้งแต่เคลมีอายุ สอง เดือนขึ้นไปนะคะ โดยเก็บจากใบล่างขึ้นด้านบนค่ะ เก็บเป็นใบๆ
เดี๋ยวก็จะเก็บแถวนี้ค่ะ แถวของคะน้าไดโนเสาร์เนี่ย จะเก็บออกให้หมดเลยแล้วเดี๋ยวจะได้แบบ โล่งๆนะคะ แล้วก็จะได้ใส่ปุ๋ยต้นจะได้โตนะ
ต้นเคลหรือคะน้าไดโนเสาร์นะคะ อาจสูงได้ประมาณ สอง เมตร แนะนำให้ตัดยอดเมื่อสูงเกินไปนะคะ เอามาปักชำ เราก็จะได้ต้นกล้าเพิ่มค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ มาม๊าก้อยก็พามาดูวิธีการปลูกแต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบหรือถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้ด้วยค่ะ ถ้าเพื่อนๆมีคำถามเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์ถามโดยตรงได้นะคะ มาม๊าก้อยจะตอบให้ครบทุกคำถาม หรือว่าจะเข้าไปคุยกันในกลุ่มไลน์นะคะ ในกลุ่มของ Facebook ที่เป็นกลุ่มกลุ่มเปิดนะคะ จะมีอยู่หลายกลุ่มด้วยกันค่ะ จะเป็นกลุ่มการปลูกผักต่างประเทศนะคะ รวมถึงกลุ่มของแม่บ้านญี่ปุ่น แล้วก็กลุ่มอื่นๆที่น่าสนใจ ทั้งหมดจะอยู่ในลิงก์อยู่ใต้คลิปทั้งหมดเลยค่ะ ถ้าสนใจก็เข้าร่วมกัน หรือว่ามาจอยกันมาแชร์ประสบการณ์ด้วยกันนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
これレタスこ
取りたい。
これもレタス、赤いレタスだね。うん。ここら辺全部取ろうか。これ取れ。これレタス取るの大変だからパパ手伝うね。
元気
元気もやりたい？
やりたい。
うん。
ちょっと。
一本ずつかな、ここ。これ全部かな。
ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ แล้วอย่าลืมกดแจ้งเตือนตรงนี้ด้วยนะคะ